สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ปลูกมะเขือเปราะ ขณะนี้ได้รับแจ้งจากทางเกษตรกรนะครับที่เป็นลูกค้าของผมนะครับ เกี่ยวกับการเกิดความผิดปกติของพืชมะเขือเปราะ นั่นคือ ดอกมะเขือเปราะ มีการร่วงเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถติดเป็นลูกได้เลย ร่วงแบบเละเทะเลยนะครับ โดยเมื่อเปิดดูด้านในของดอกมะเขือเปราะ จะเห็นหนอนตัวเล็กๆ เป็นจำนวนมากนะครับ มีขนาดมีลักษณะกระโดดได้ มีขนาดเล็กเท่ากับปลายเข็มหมุด ผมจึงได้นำข้อมูลนี้นะครับ ไปสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตร ได้ข้อมูลกลับมาว่านะครับ มันเป็นหนอนของบัวในมะเขือนะครับ มีลักษณะคล้ายๆยุงนะครับ บัวเนี่ย แต่ไม่มีปากแทงดูดแบบยุง และมีขนาดเล็กกว่ายุงสามเท่า บัวเป็นแมลงวันชนิดหนึ่ง มีวงชีวิตเหมือนแมลงวันทอง แต่มีอายุไขเพียงแค่ สามถึงเจ็ด วันเท่านั้น โอ้ยโคตรอายุสั้นเลย <laughs> ไม่แนะนำให้ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะไม่ค่อยได้ผลนั่นเองนะครับ ผมจึงลองนำวิธีการทำกับดักสีเหลืองนะครับ ที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปของผม ร่วมกับกาวดักแมลง และใช้เหยื่อโปรตีนเป็นตัวล่อ เพื่อทดลองป้องกันกำจัด ผลของการทดลองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องรอให้เสร็จการทดลองก่อนนะครับ แล้วจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ